คันได้ว่าเฮ็ดเมนูใดก็สิวนอยู่กับเมนูนั้นเป็นอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มากับเมนูไก่อีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนั้นก็ไก่ มื้อนี้ก็ไก่นะคะ ก็กินแต่ไก่จนเป็นโรคเกาต์แล้วปะ เอ้าพี่น้องมันแม่นอีหลีบ่เขาเจ้าว่ากินไก่แล้วทำให้เป็นเกาต์ เป็นเกาต์แบบว่าปวดแข้งปวดขานะ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นบอกมา พี่น้องเป็นคือกันบ่ คันมันเป็นก็มาบอกแหน่เด้อค่ะว่ามันแม่นอีหลีนะคะ
เมนูที่เราสิเฮ็ดมื้อนี้นั่นก็คือเมนูแกงไก่ใส่บักฟักค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะใส่เป็นส่วนของไก่เหนียวนะคะ ไก่เหนียวเนื่องจากมันราคาถูกนะคะ หาซื้อง่าย ก็เลยได้เอาไก่เหนียวนี่ล่ะค่ะ มันคล้ายๆไก่บ้านเราแน่นะคะ texture รสชาติมันก็โอ๊ย ความรู้สึกเหนียวๆคือไก่บ้านนะคะ ก็เอาอันนี้ล่ะค่ะ แต่มันสิหยาบกว่าจักหน่อยนะ เหนียวกว่าหยาบกว่านะคะ บ่นุ่มคล้ายๆไก่บ้านนะคะ ขั้นตอนแรกของการสิแกงไก่นั่นก็คือเตรียมวัตถุดิบค่ะพี่น้อง เอาข่าตะไคร้นะคะ มาหั่นซอยให้เป็นซอยใน <laughs> เป็นตอนน้อยๆนะคะ ซอยให้มันละเอียดเป็นตอนน้อยๆนะคะ แล้วก็เอามาตำค่ะพี่น้อง ตำให้มันมุนๆแหลกๆเลยนะจ๊ะ เครื่องที่ตำรวมกันก็สิมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็ อันเอียงนะ ผักเอียงเนาะพี่น้อง <laughs> ลืมซื้อตะไคร้แล้วก็ต้องมีกระชาย เอ้ยไม่ใช่ ตะไคร้แล้วก็ต้องมีอะไรนะ ข่าค่ะพี่น้อง โอ้ย เว้ายากยากนะ อันซื้อนี่ก็แม่นข่านะคะ หลังจากเตรียมเครื่องแกงอิหยังเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องก็นำไก่นะคะ ไปล้างให้ทำความสะอาดให้มันใสแจ๋วเลยนะคะ ให้น้ำมันใสนะคะ แล้วก็นำเนื้อไก่นะคะ มาลงในหม้อเลยค่ะ หลังจากใส่ไก่ลงหม้อแล้วนะคะ ก็ตักเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ มาลงใส่ในไก่นะคะ พอใส่ในไก่เสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดไฟขึ้นค่ะ ทำการเปิดไฟนะคะ แล้วก็รวนไก่ให้สุกค่ะพี่น้อง สุกกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ ให้หนังมันหดตัวเขาจักหน่อยนะคะ ให้ไก่มันสีแบบสุกๆซีดๆขึ้นมานะคะ ให้เครื่องแกงนี่มันหอมเข้ากับไก่ แล้วก็น้ำไก่มันก็สิซึมออกมาจักหน่อยนะคะ บ่อยากจะเว้าอีกแล้วพี่น้อง หม้อค่อยไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง ที่เห็นเห็นหม้อใบนี้นะคะ ที่เฮ็ดกับข้าวมาหลายเมนูนี่นะคะ ไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไปหมายความว่า ด้ามจับมันเสียค่ะพี่น้อง ด้ามจับมันหักนะคะ ซื้อมาร้อยกว่าบาทนะคะพี่น้อง ได้เวลาสิต้องแบบว่าไปซื้อหม้อใหม่อีกแล้วนะคะพี่น้อง พอตาลวนไก่ไปได้สักพักนะคะ เราก็เติมน้ำล้างครกเทลงไปเลยค่ะ พอเทน้ำล้างครกแล้วค่ะ ก็ตุ๋นไก่ไว้นะคะ ให้มันเปื่อยนะคะ ระหว่างรอไก่ค่ะพี่น้อง เราก็เอามักฟักค่ะ มื้อนี้ใช้เป็นฟัก เอ่อ ฟักอิหยังเนาะ ฟักจีนบ่พี่น้อง เขาเอิ้นฟักจีนบ่ค่ะ หน่วยยาวๆนี่นะคะ แล้วก็ไปปอกเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาบักอันเม็ดข้างในมันออกนะคะ วิธีนี้ก็ซื้อใส่ช้อนนะคะ ตักเม็ดออกค่ะ ง่ายดีคือกันจ้าพี่น้องนี่นะคะ ตักด้วยความรวดเร็วนะคะ ตักเม็ดฟักออกแล้วนะคะล้างทำความสะอาดอิหยังเสร็จแล้วนะคะก็สิมาหั่นค่ะหั่นเป็นตอนนะคะตอนพอดีคำนะคะมักคำใหญ่ก็ตอนใหญ่ค่ะมักคำน้อยก็ตอนน้อยค่ะพี่น้องอันหั่นนี่หั่นหั่นฟักนะคะ บ่แม่นหั่นอิหยังนะคะพี่น้องหั่นฟักจ้าหั่นฟักเตรียมเสร็จไว้เรียบร้อยค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งที่หม้อแกงไก่เฮาคือเก่านะคะไก่กำลังเดือดดีเลยค่ะพี่น้องก็ทำการปรุงรสจ้าพี่น้องปรุงรสด้วยผง อันผงชูรสนะคะพี่น้องขาดบ่ได้ค่ะผงชูรสแล้วก็รสดีค่ะพี่น้องรสดีเพิ่มความนัวนะคะมื้อนี้ก็ใส่เป็นรสดีไก่นะคะซื้อรสดีไก่มาก็ต้องใส่รสดีไก่นะคะคันมีรสดีหมูก็ใส่รสดีหมูก็ได้จ้าพี่น้องแล้วก็เกลือจักหน่อยค่ะพี่น้องเหยาะเกลือลงไปนะคะเหยาะเกลือเพิ่มความนัวนะคะอย่าลืมค่ะน้ำปลาค่ะเพิ่มความหอมนะคะแกงไก่ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำปลาแดกค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาแดกลงไปพร้อมนะคะหม้อมันก็สิเดือดปุ้งๆเลยนะคะเพราะว่าเปิดไฟแรงค่ะมื้อนี้น้ำปลาแดกอันขวดก็แซ่บๆนะคะเลือกเอาขวดบางขวดมันเราซื้อมาคันใส่แกงบางขวดมันก็สิออกส้มๆนะคะพี่น้องบางขวดมันก็สิออกนัว พี่น้องก็ต้องเลือกยี่ห้อที่มันแบบบ่ส้มนะคะ เอายี่ห้อที่แซ่บๆนะคะเฮ็ดแกงนะคะพี่น้องคันใส่ตำบักหุ่งยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องเพราะเวลาเราตำมันสิใส่บักนาวมันก็สิออกส้มนัวรวมกันเบิดล่ะค่ะปรุงเครื่องอิหยังเสร็จแล้วนะคะพี่น้องก็ระหว่างไก่ตุ๋นให้มันเดือดนั่นก็เติมใบมะกรูดเพิ่มความหอมให้กับแกงไก่เราลงไปพร้อมค่ะพากไปเสียงคือสิหายไปนะคะพี่น้องมื้อนี้มันเป็นโซโลเซเลจั่งใดบ่รู้นะคะพี่น้องทรงลงเซงเลงมันเป็นทรงลงเซงเลงจั่งซี้มันต้องถอด พี่น้องคะอารมณ์มื้อใดพากย์แบบว่าคันอารมณ์ดีก็สิพากย์เสียงแบบรื่นเริงครื้นเครงคันอะไรมื้อใดอารมณ์บ่ดีก็พากย์เสียงก็สิเป็นเหงาๆเงียบๆนะคะพี่น้องพากย์เสียงตามอารมณ์นะคะพี่น้องเอาอีหลีเนาะพี่น้องบ่มีไผอารมณ์ดีเบิดปีเบิดชาติแล้วพู้นล่ะค่ะพี่น้องทุกคนก็ต้องมีอารมณ์ร้ายอารมณ์โมโหอารมณ์เศร้าเสียใจนะคะเป็นบางมื้อมื้อใดอารมณ์ แปรปรวนก็ตามนั้นล่ะค่ะยิ่งเป็นผู้หญิงนะคะยิ่งเป็นมนุษย์แม่พร้อมนะคะนึกว่าอั่น สุมไฟใส่หม้อนึ่งเอาโลดนะคะร้อนอยู่วือๆอยู่นะคะคันลูกเอิ้นบ่หันนี่โอ๊ยจั่งใดแต่เอิ้นเด็กน้อยนะคะวัยที่กำลังโตนี่เอิ้นทีนะคะหูส่ำเอาหูไปนานะคะพี่น้องเอิ้นอยู่ก็เอิ้นอยู่บ้านนะคะหูอยู่อั่นทุ่งนาจั่งซี้นะคะเอิ้นบ่หันค่ะหลังจากไก่เดือดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องเราก็สิใส่บักฟักลงไปค่ะพี่น้องค่ะใส่บักฟักแล้วก็ตุ๋นบักฟักให้มันสุกนะคะรู้ได้จั่งใดว่ามันสุกนะคะบักฟักใสค่ะพี่น้องมันเริ่มใสขึ้นนะคะ
หลัง
โอ้อยากบอกพี่น้องนะคะว่าอั่นได้เติมปลาแดกอั่นบ้านเราลงไปปลาแดกแบบว่าปลาแดกเราเฮ็ดเองอะใส่ข้าวคั่วอั่นปลาแดกอั่นบ้านบ้านนะคะซื้อมาจากตลาดนะคะเขาเจ้าเฮ็ดขายเป็นกระปุกไว้นะคะเติมลงไปแล้วรสชาติมันเปลี่ยนค่ะพี่น้องมันออกส้มส้มพี่น้องบ่แซ่บอีหลีค่ะ บ่น่าเลยบ่น่าเติมเลยพี่น้อง แต่ว่ามันก็กินได้อยู่ค่ะ ปลาแดกเขาเจ้ามันคือส้มๆเนาะพี่น้อง มันคือบ่คือปลาแดกขวดที่มันนัวๆนะคะพี่น้อง แล้วมันก็สิมีพวกอันแกบพวกหยังติดมาพร้อมนะคะ แม่นบ่เนาะ ซื้อปลาแดกมาถูกสูตรบ่คะนะคะพี่น้อง เขาเจ้าขายปุกละห้าสิบบาทก็เลยซื้อมาค่ะ แกงไก่เสร็จแล้ว